อ่ะสวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับ DV Hunter อีกครั้งหนึ่งนะฮะก็วันนี้เดี๋ยวจะพามา ทำ quest ของอะเดลีนเพื่อที่จะได้ rune Milkweed ฮะทีนี้เราวิ่งขึ้นมาตามเนี้ยฮะเมื่อเรามาที่ Research Hall แล้วพวกนี้ก็ต้องรีบวิ่งผ่านมันไปนะอ่ะวิ่งมาตามทางนี้นะฮะ อ่าแล้วแยกซ้ายไปทางเนี้ยฮะไปให้เร็วที่สุดเลยฮะ อ่าแล้วก็ตรงนี้มันจะปิดประตูมันจะไอ้นี่อยู่ฮะ ต้องรีบไปนิดนึงฮะอ่ามันจะมีประตูตรงนี้ทีนี้ให้เราขึ้นบันไดตรงนี้ฮะ จุดนี้ก็ผมจะวิ่งเร็วหน่อยนะแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากให้ชัวร์ก็พยายามเคลียร์พวกนี้ไปทีละตัวก่อนนะมันจะค่อนข้างจะสะดวก กว่าที่จะวิ่งฮะแต่ว่าถ้าเกิดใครรีบก็วิ่งตามนี้แล้วทีนี้ก็ วิ่งไปนี่เลยฮะ อ่าไม่ต้องสนใจพวกนี้ฮะ อ่าเปิดประตูตรงนี้ฮะ ทีนี้ก็จะมาถึงส่วนที่สองตรงนี้ฮะตรงจุดนี้ถ้าเกิดคุณมีไอ้น้ำยาล่องหนจะดีมากฮะใช้น้ำยาล่องหนฮะ อ่าใช้เลยฮะเพราะว่ามันจะมีป้อมปืนกลอยู่ฮะแต่ถ้าไม่มีก็ล่อให้ไอ้พวก น้องๆพวกนี้มันวิ่งขึ้นไปล่อปืนกลก่อนฮะ มันจะทำให้เราไปได้ง่ายขึ้นอ่ะทีนี้วิ่งมาตามทางนี้ อ่าจากนั้นอ่าพอเลยปืนกลมาให้แยกลงมาตรงนี้ก่อนนะฮะเพื่อที่จะมาเปิดลิฟต์อ่าเป็นจุด shortcut ของเราก่อนฮะ อ่าเนี่ยฮะ อันนี้เราเปิดไปแล้วฮะเราก็ลงไปฮะก็คือมาเปิดลิฟต์ตัวนี้ก่อนฮะ อ่ามันก็จะลงมาตรงนี้ฮะ อ่าแล้วก็เปิดลิฟต์อีกตัวตรงนี้ฮะมันจะสะดวกกว่าฮะอ่า วิ่งตามมาเมื่อกี้เลยนะเพื่อเปิดลิฟต์ก่อนฮะ แล้วก็เราต้องไปคุยกับอะเดลีนฮะ อ่า เราก็คุยกับอะเดลีนฮะเธอจะขอให้เราอ่านำสิ่งที่เรียกว่า brain fluid มาให้ฮะทีนี้เราก็จะมาเปิดประตูตรงนี้ฮะ อ่า วิ่งตามคลิปแล้วก็เปิดลิฟต์แล้วก็เปิดทางลัดของเราไว้ก่อนนะฮะจากนั้นกลับขึ้นไปที่ลิฟต์ตัวเดิมฮะ อ่ามันจะมีลิฟต์สองตัวนะฮะขึ้นลิฟต์อีกครั้งหนึ่งฮะอ่าแล้วก็ดันคันโยกแล้วก็ขึ้นลิฟต์ตรงเนี้ยฮะ อ่ามันก็จะกลับไปตรงบริเวณที่เราวิ่งผ่านในพวกปืนกลนั้นฮะใช่ไหมฮะอ่า ใช้วิธีนี้จะเร็วที่สุดฮะ ในการเก็บ rune Milkweed แล้วก็ทำ quest ของของเธอฮะ อ่าเปิดทางลัดอะไรไว้เรียบร้อยแล้วเราก็ มาตรงนี้ฮะจัดการให้ปืนกลก่อน อ่า ขึ้นลิฟต์ตัวที่สองมาแล้วก็จัดการให้ปืนกลฮะ อ่ะ ก็จะเห็นว่ามี hunter อยู่ตรงนั้นฮะก็ จัดการกับ hunter ฮะมันจะมี Brain Fluid อันแรกให้เรา เอ่อเก็บก่อนฮะ อ่ะก็ไม่อะไรมากฮะ เราก็จะได้ Brain Fluid ฮะ อ่าอันแรกมาฮะ อ่า ทีนี้ก็ให้ทำการใช้โบ Hunter Mark ฮะ อ่าใช้เลยฮะ อ่า quest นี้จะต้องใช้การรีจุด checkpoint นะฮะไปมาก็จะทำให้ quest ทำไปทีละขั้นตอนฮะ อ่าทำตามนี้นะฮะมันจะเร็วที่สุดฮะ จัดการ hunter แล้วก็เอา Brain Fluid อันแรกไปให้อะเดลีนฮะ เป็นวิธีที่ค่อนข้างไวนะฮะก็พยายามจดจำเส้นทางที่ในคลิปทำให้ดูนะอ่ะทีนี้ก็วิ่งจากตะเกียงมาแล้วก็วิ่งไปหาอะเดลีนนะ การทำ quest แต่ละขั้นตอนก็จะทำให้เราได้รับ item ตามแต่ละขั้นตอนด้วยนะฮะก็จะเป็นผลดีในการทำ quest แบบนี้ฮะ
Please.
อ่ะเธอก็จะขอให้เราเอา Brain Fluid ให้ฮะ อ่ะนี่ก็คือ Brain Fluid อันแรกฮะ อ่ะจากนั้นก็คุยกับเธอฮะ
I,
อ่ะเธอก็จะให้เลือดมาฮะ
I'm sorry.
อ่าก็จะได้ Blood of Adeline มาฮะซึ่งก็เป็นขั้นตอนแรกของการทำ quest นี้ฮะทีนี้ต่อไปฮะ พยายามเปิดทางลัดไว้ก่อนฮะทีนี้พอเปิดทางลัดปุ๊บเราก็ทำทีละขั้นทีละขั้นฮะ จะไปไวฮะแต่ขั้นแรกก็จะยากหน่อยนะฮะเราต้องวิ่งฝ่าพวกดงพวกไอ้พวกหัวโตนิดนึงฮะหรือไม่ก็เกิด ให้ชัวร์ๆก็พยายามเคลียร์ทางไว้ก่อนแล้วก็มาเปิดทางลัดตามที่ผมทำให้ดูฮะเปิดลิฟต์ ทั้งสองตัวเนี้ยโดยการที่ไปเปิดลิฟต์ตัวบนสุดก่อนฮะ อ่าแล้วก็เรียกลิฟต์มาฮะ อ่าทีนี้ก็ไปฮะ นี่นะฮะเพราะว่าถ้าเกิด เอ่อเรา ข้ามขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่งไปแล้วเนี่ยการจะตามเก็บไอ้สมองเนี่ยมันก็จะค่อนข้างยากนะฮะ อ่ะทีนี้เราก็ไปกันต่อฮะ อ่ามาตามเนี้ยขึ้นลิฟต์มาแล้วขึ้นไปด้านบนมันจะมีตัวถือเสาน้ำเกลืออยู่ต้องระวังนะรอดักทำ parry มันดีๆฮะ อ่า อย่าลืมพก Bow Hunter Mark มาด้วยนะฮะพกมาประมาณสามอันฮะ อ่ะเราขึ้นไปตรงนี้ฮะ จากนั้นก็เดินมาตามขื่อเนี้ยฮะ ค่อยๆเดินไปก็ได้ฮะแล้วก็กิ้งลงตรงนี้ฮะแล้วก็ดันคันโยก อ่า step ที่สองก็เราก็จะไป เอ่อ เอา Brain Fluid อันที่สองนั่นเองฮะอ่ะ Brain Fluid ที่สองก็มาตามทางเนี้ยฮะ ดันคันโยกขึ้นไปก่อนนะฮะ อ่ะก็จะได้ Brain Fluid กันที่สองฮะ ทีนี้ก็ เพื่อให้เร็วเราก็ใช้ Bow Hunter Mark ฮะจะดีที่สุดฮะเราไม่ต้องเสียเวลาฮะ อ่า เห็นไหมฮะได้ Brain Fluid มาสองอันแล้วฮะ อ่ะเหมือนเดิมฮะวิ่งไปหาน้องอะเดลีนนะฮะทีนี้
Oh, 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 there you are. Don't I should know.
อ่า
<laughs>
ก็ อ่าขั้นต่อไปนะฮะเราจะต้องเอ่อไปจัดการบอสก่อนฮะ <laughs> ผมหลงฮะอ่ะโอเคฮะเราขึ้นไปสู้บอสฮะ ก็กดลิฟต์แค่ชั้นเดียวฮะลืมไปฮะอ่าจุดนี้ต้องขออภัยด้วยฮะก็คือเราต้องไปฆ่าบอสก่อนฮะ <laughs> แต่เมื่อกี้สามารถ เอ่อถ้าเราใช้เลือดของอะเดลีนไปแล้วอันนึงฮะเราสามารถมาขอเธอเพิ่มได้ฮะว่าแต่อย่ามีเลือดของ อ่าตัว เอ็น พี ซี คนใดคนหนึ่งฮะเราก็จะสามารถใช้ได้ฮะอ่าเราจะสามารถมาขอเลือดจากเธอได้ฮะอ่ะทีนี้เราก็ขึ้นไปสู้บอสฮะ อ่าเนี่ยฮะก็จะมาถึงทางสู้บอส อ่ะตรงนี้เดี๋ยวผมตัดให้ฮะ อ่ะพอเราฆ่าบอสเสร็จแล้วเราก็ใช้ Bow Hunter Mark เลยฮะ อ่าไม่ต้องไปจุดตะเกียงนะฮะอ่าใช้ Bow Hunter Mark เลยฮะถ้าเราไปจุดตะเกียงเราก็จะกลับมาอยู่ที่ตะเกียงตรงไอ้ห้องบอส ไอ้ Living Failure เหมือนเดิมฮะเราไม่ต้องจุดตะเกียงนะฮะพอจัดการบอสเสร็จ อ่ะ วิ่งกลับไปหาเธอฮะ พกมา สามสี่ อันเลยก็ดีฮะ ไอ Bow Hunter Mark เนี่ยฮะ อ่ะ แล้วก็เอา Brain Fluid อันที่สองมาให้เธอฮะ
Please.
อ่า นี่ฮะ เราก็จะเอา Brain Fluid อันที่สองให้เธอฮะ
Yes, that.
อ่า
Ah, ah, I take.
อ่า เห็นไหมฮะ เราก็จะได้กุญแจนี้มาฮะ อ่ะ Balcony Key ฮะ ก็จะเป็นอ่า quest นี้ในขั้นที่สองฮะ เวลาเอาไอ้นี่อันที่สองมาให้เธอแล้วฮะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูขั้นที่สามขั้นต่อไปกันฮะ อ่ะ ขั้นที่สามก็คือให้เรามาจุดตะเกียงฮะ แล้วก็เข้าไปจัดการเลดี้มาเรียฮะ อ่า ก็จะเป็นขั้นตอนที่สามขั้นตอนต่อไปก็ อ่ะ เรากลับไปที่ เอ่อ Hunter Dream ก่อนฮะ อ่า แล้วก็กลับไปหาเดลีนฮะ จะเห็นได้ว่าขั้นตอนที่สามเนี่ย เราไม่ได้ไปเก็บ Brain Fluid ใช่ไหมเพราะว่า Brain Fluid อันสุดท้ายฮะจะอยู่กับอะเดลีนนั่นเองฮะ อ่ะ ทีนี้พอเราจัดการเลดี้มาเรียก็ กลับมาที่ Hunter Dream แล้วก็กลับไปหาเธอที่ Research Hall อีกครั้งหนึ่งฮะ อ่าขั้นตอนที่สามนี้อ่า จากห้องบอสของไอ้ Living Furia เราก็เดินอีกนิดนึงอ่าไปจุดตะเกียงฮะ แต่ว่าพอจัดการบอส Living Furia เราอย่าเพิ่งจุดตะเกียงนะฮะ ให้เรากลับมาก่อนฮะ อ่ะเธอก็จะอยู่ตรงนี้ฮะ
Oh, hello. Want
อ่านี่ฮะ
the stick in my hair, please. I want to.
อ่าเธอก็อยากได้ Brain Fluid อีกฮะ เราก็จัดให้ฮะ อ่า
Oh, hello.
อ่าเราก็คุยกับ เธอฮะ
Want the stick, I want.
อ่าแล้วก็เอา Brain Fluid ให้เธอฮะ
Oh, my.
อ่าเราก็จะได้ rune Milkweed มาฮะ ก็ทำตามนี้เลยนะฮะ ขั้นตอนแรกเราก็วิ่งเปิดทางลัด แล้วก็หา Brain Fluid ชิ้นแรกมา แล้วก็นำมาให้เธอ เอย อ่านำมาให้เธอฮะ
Thank
จากนั้นก็
for everything.
รีจุดด้วยการใช้ Bow Hunter Mark ฮะ
Really, I used to be nothing.
จากนั้นก็ ไปเอา Brain Fluid อันที่สองมาให้เธอฮะ แล้วก็ อ่า Brain Fluid อันที่อันที่สองเนี่ย เราจะให้ได้ก็ต่อเมื่อเราจัดการบอสอ่า Living Furia เสร็จแล้วฮะอ่าจากนั้นก็ทำการ recheck อีกครั้งหนึ่งฮะ แล้วก็ไปสู้กับ Lady Maria ฮะ จากนั้นก็มาคุยกับเธอฮะในสภาพเนี้ยฮะ แล้วก็จัดการเธอฮะ ก็จะได้ Brain Fluid ชิ้นสุดท้ายมาฮะ แล้วก็นำ Brain Fluid นั้นไปให้เธอฮะ เธอก็จะอ่ามอบ rune Milkweed มาให้เราฮะ อ่ะ ก็คลิปนี้ก็จะจบลงเพียงเท่านี้ฮะ ก็สำหรับ DV Hunter ถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะฮะ อ่านี้จะเป็น quest ที่ทำให้ได้แค่ rune Milkweed นะฮะ แต่พอเราได้ rune Milkweed แล้วพอเราใส่ rune Milkweed ฮะ เดินออกจากห้องบอสบาเรียฮะ ไปคุยกับไอตัว monster ที่เดินผ่านมาฮะ ก็จะทำให้เราได้อ่าอุปกรณ์ arcane ที่ชื่อว่า Accursed Brew อีกชิ้นหนึ่งนะฮะ ก็ลองทำดูนะฮะ ตามที่คลิปนี้ฮะ ก็จะทำไม่ได้ไวฮะ เป็นขั้นตอนฮะ แล้วแต่ละขั้นตอนก็จะทำให้เราได้ของได้ item ที่แตกต่างกันฮะ อ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะจบลงเพียงเท่านี้ครับ bye ครับผม